น้ำ กล้องนี้
เดี๋ยวเอากล่องเข้ามาใกล้ๆนะ เฮ้ยเอาหยิบกล่องกล่องกันนั่นน่ะ มันยังไม่ได้ดูเลยเลยพี่ เออ เอ็มเอ็มสองให้ครับ
มีมวลครับ
โอเคบุหรี่มวน โอเคครับบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้า เรืออีกหนึ่งลำ ใช่ใช่
ตรง
หลังวัดหลังวัด
หลังวัดอ่า โพทอง หลังวัดโพทองโพไซครับโพ
โพไซ
โพไซ หลังวัดโพไซ
ไปเลยให้ให้คนนั่นแหละ ไปเลย เออ
เรือลำ
เอาเชือกมามัดกัน จบ สองอะไรมั้ง สองใช่ไหม
ข้างบนอีก
ฮะ
อยู่ข้างบนอีก
โอเคโอเค ใช่ไหม โอเค ดูแล้วทิ้งใช่ไหมตัวนี้ ใช่เหรอพี่ไฟฟ้าใช่ไหม เป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ แจมแจม ดูแล้วทิ้งใช่ไหมตัวนี้